ใดๆคือมีผู้หญิงคนหนึ่งแอบเข้าป่าตอนหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะทุกคน ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าจะไม่เข้ามาอีกแล้ว อีกหนึ่งดอก เฮ้อ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ไอเพิ่งเลิกงาน ทุกคนดูค่ะ ก็ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่ทุกคน มาเบิ่งเฮ็ดดอกนี่จ้ะ พ่อปั่นผู้เฒ่าเนาะหลังค่อมๆ ดินก็แห้งๆเนี่ยจ้ะ โอ้บ่ได้ละทุกคน ขึ้นลาจ้ะ ขึ้นลา อืม เสียดายด้วยเนาะพูดนะ สุดยอดเลยความอวบ เอาไว้คือเก่าจ้ะ อืม อันนี้เด้สะ โอ้ ตัวนี้บ่ขึ้นลาจ้ะแต่ว่า ทรงซิมีหนอนอยู่ ฮานะโอ้ย สนิม <laughs> ไม่ได้พ่นกันสนิมเนาะ โอ้ทุกคนสนิม แต่เพิ่นบ่มีหนอนดอก เดี๋ยวไอเสียไปซ่อมแซมเอาจ้ะ ทุกคนจ๋า มันมันเหมือนเป็นอาการแบบลงแดง <laughs> เห็ดลิซึมนะนะมันเมื่อวานน่ะ ไปเบิ่ง YouTube นะคะเนาะ เพื่อนๆที่อยู่ในแถบแถบโกเทนเบิร์กน่ะเพื่อนไปเก็บเห็ด ได้หลายหลายไปเก็บเมื่อวานวันก่อน ไอ้ก็เลยว่าเห็ดน่ะมันต้องมี ไอ้ก็เลยบอกพี่ขุนว่าเธอพาฉันมาได้อยู่บ่ฉันเลิกงานทุ่มนึงแต่กว่าสิมาฮอดป่ากะทุ่มครึ่ง ทุกคนฮัลเบิร์ดอันเห็ดที่ได้มื้อนี้ไอ้ว่าสิเอาไปทอดแล้วก็เอาไปแกงจ้ะ เห็ดขอนสนไอ้เถ่าหมดละ จำได้ป่ะจ๊ะที่ไอ้มา เมื่อประมาณ อาทิตย์กว่าๆบ่ที่ไอ้บอกว่าเดี๋ยวไอ้สิมาเก็บ ทุกคนเบิ่งจ้ะ แต่สิเอาเด้อ บ่มีปัญหา เพราะว่าไอจะเอาไปตื่มกันกับที่ไอเก็บวันก่อนนะ เอาไว้ผัดกะเพรากะเพราเนื้อ มีเอ่อ พี่คนหนึ่งเพื่อนบอกว่าน้องไออย่ากินเยอะเด้อเพื่อนว่ามันมีพิษสะสม ถ้ามันเกิดอยู่ในขอนไม้ที่ตายแล้วเนี่ย ยิ่งตายขอนไม้ที่ตายหลาย ๆ ปีแล้วยิ่งดีจ้ะเพราะว่าพิษในยางสนน่ะ มันจะหมดไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเห็ดตัวนี้เราจะต้องต้มนะคะ ต้มแล้วก็เทน้ำทิ้งก่อนที่เราจะกินนะคะ ต้มอย่างน้อยสิบห้านาที นะคะ เวลาเราต้ม กลิ่นเขาจะหอมมากทุกคน เนี่ยค่ะ อืม โอเคเดี๋ยวไอจะขออนุญาตตัดขาเนาะ ไอไม่ได้ตัดให้ทุกคนดูนะ Ja ja darling ยาฮะ ทุกคนจ๋า ดอกนี้ ว้าย เหี่ยว Det var, det var så så small. Det finns en också bakom det. Äh, nära det här. พี่ขุนมาแล้วทุกคน ดอกใหญ่มาก โอ้โห อะ ดอกนี้เราจะเอาขานะ เพราะว่าดอกเขามันเป็นสีเหลืองเกินไป
Gammal.
อู้
Ja, fin.
ขาสวยมาก ขานี่ไอเอาไปทำต้มยำนะวันก่อน ไอมีไข่ปลาจากพี่ฝนเนาะ ตั้งหนึ่งกล่อง ไอทำต้มยำไข่ปลานะคะ ทุกคนไอก็เอา เอาขาเห็ดนะใส่อู้อร่อย ต้มยำน้ำทำเป็นน้ำต้มยำน้ำข้น แต่ตัวนี้มันน่าจะเป็นเสี้ยนดินปะ เดี๋ยวนะไอทำอย่างนี้ เนี่ยค่ะขาสวยมากเลยแบบไม่มีหนอนเลยนะ เห็นไหมคะดาริง
Mm.
อืม แต่ว่าเดี๋ยวขอตัดดูตรงนี้ก่อน ดูค่ะ ดอกยังสวยอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวไอจะไอจะแกะ เอารังผึ้งออกจ้ะ ไอจะเอาดอกมัน สวยมากคือแบบไม่มีหนอนเลยค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ดู โอ้ย ฝั่งนี้มีหนอนเฉยเลยอ๋อโอเค อันนี้ปลอดหนอน มันจะกินเป็นฝั่งๆไปนะ เอา ได้แค่นี้ เอาเท่านี้ค่ะ นี่เอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ เย้ เห็นไหมคะทุกคน ตอนนี้เปิดแฟลช ว้าว น่ารักนะพี่ขุนนะ น่ารักไหม
Fin.
Is it cute?
Yes. De är de bästa tror jag, den storleken.
ใช่ ไซส์นี้แหละคือที่สุด <laughs> โอ้ เครื่องบิน โอ้ย ข้างในนี่แบบสีสวยเลยค่ะ สุดยอดเลยดอกนี้ ชอบ ชอบแบบนี้ <laughs> ไอเห็นอีกดอกนึง แต่ไม่รู้จะกินได้ไหม พี่ขุนมาใกล้ รอพี่ขุนนี่ โอ๊ย <laughs> เข้ามาแน่ล่ะ <laughs> อยู่ไกลสองเมตร <laughs> น่าจะได้ขานะคะ ได้ความขา อือหือ มันเล่นยิมนาสติกเลย ความขา ถ้าอายุขาสวยเลยแหละ แต่ว่าไอจะลองตัดอย่างนี้นะคะ ไอจะเอาขาแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ไอจะดู ฟึบ โอเค อันนี้เราก็จะแกะเอารังผึ้งออกเนาะ แกะอย่างนี้ค่ะ ใช้มือนี่แหละมันไวดี วัดลวดแต่อุ้ย คือ
Låter som en varg.
วาย สุนัขหมาป่า ทุกคนเอานี่ โอเค ไปพี่ขุนเดินต่อ ไอเก็บได้หนึ่งดอกนี่นะคะ แล้วก็เจออีกดอกหนึ่ง อยู่ข้างๆกันนี่เอง ว้าย ทำไมแน่นขนาดนี้ ทุกคนมันแน่นมาก อือหือ พี่น้อง พี่น้องแมว ว้าว ไม่มียุงเนาะ Ingen mosquito.
Jo, det är det. De är här runt oss.
อันนี้ น่ารักมากเลยดอกแบบเนี้ย อยากได้อย่างเงี้ยอีก โอเค go ดอกน้อยๆค่ะ โอ้ ดู ดินแก่นๆค่ะ มันขึ้นนะ ตัวนี้ ก็บ่มีหนอนนะ น่ารักดีเนาะ ตรงนี้ไอไม่แน่ใจว่าใช่เห็ดหรือเปล่านะทุกคนนะ ไหนๆก็มาแล้วขอเปิดนิดนึง <laughs> พี่ขุนหัวเราะทำไม อ๋อใช่ มันเห็ดจริงๆ แต่ว่ามันขึ้นราแล้วทุกคน ไม่ได้แล้ว แล้วดอกนี้ล่ะพี่ขุนดูดอกนี้ อันนี้ใช่ไหม โอ้ยไม่ใช่ ความฮิต ไอเห็นอีกดอกนึง ไม่น่าเชื่อเลย ดินแห้งๆ มีเห็ดเฉย ถู ปาดหมานยามดึกอีกแล้วพี่น้อง คันดูเซยา หมานคักคัก
หมากักกัก
หมาน
หมาน
คักคัก
กักกัก
หมานอีหลีเด้อ
หมานอีหลีเด้อ
หมานหมาน
หมานหมาน
<laughs> โอเค
โอเค
ทุกคนเราไม่รู้ว่ามันกินมันจะยังโอเคไหม มันดอกใหญ่มาก ทุกคน มันแก่แล้ว แต่ขามันได้ไหมอะ แต่ทำอย่างนี้เลยดีกว่า ได้อยู่นะ ขาได้อยู่เด้อ แต่ว่าไอคิดว่า ไอทำอย่างเงี้ย นี่ ไอเอาขามันไปทอดอย่างเดียว ไอเอาดอกมันไว้นี่ นี่ค่ะทุกคน เราได้ขามันไปทอด โอเค ดอกนี้คือเห็ดเนี่ยคือเหมือนเขาแบบ เขาเรียกอะไรนะ เห็ดเจอความเย็นนะทุกคน มันก็จะเป็นแบบ กระดันกระแด้งกระแด้งยังไงก็ไม่รู้ค่ะ แต่เห็นไหมคะ สวยมากเลย พี่ขุนเห็นไหม เสียดื้อ
Ja, jättefint.
อืม คืองานขานะทุกคน เห็นไหม แต่ว่าเดี๋ยวนะ ขอดูอันนี้ก่อน ว้าย ไม่มีหนอนน่ะ สวยอ่ะ จะเอาอ่ะ ทุกคน เราเอา นี่ เวลามันไม่มีเนาะ ตัวนี้เหมือนจะมีหนอนค่ะ ฝั่งนี้หนอนกินแล้วค่ะทุกคน มันกินเป็นฝั่งๆเนาะ เอาด้านเดียวค่ะ อันนี้ไว้นี่ โอเค วัด ทุกคนสวยมาก Kanske tretton eller fjorton grader nu. Känner så, eller?
Ja, det var sexton när jag åkte hemifrån.
sexton är innan sju eller sju.
Mm, ja.
แต่ว่า men där inne skog är kallare.
Ja.
อืม ตรงนี้ก็ ต้องเอามีดตัดแล้วล่ะทุกคนมัน พี่ขุนถ่ายทางนั้นใช่ไหม เดี๋ยวมือไงบัง มันแน่นมาก ดู โอ้ พี่ขุน มันสวยจริงๆ ตรงนี้มีแต่รอยคนเก็บจ้ะพี่ขุนบอกรอยเต็มไปหมดเลย ว้าว อันนี้เหมือนไข่เห็ดฟางเนาะ Det finns en sorts svamp i Thailand. Den heter เห็ดฟาง
Mm.
Det är likadant som här. En,
Ja.
en till här.
Mm.
Ser du den?
Jag ser den.
อืม
Den var stor.
ตัวนี้ออกมาจากหลุมเลยทุกคน เราต้องปิดหลุมด้วยตรงนี้เพราะว่า เขา อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นสนิมป่ะ หนอนหรือเปล่า อู้ อันนี้ อันนี้หนอนค่ะทุกคน ดอกแรกที่เจอหนอน Det var ganska, jag tror den är, ja, vad heter den? อ้ายหนอนค่ะ เดี๋ยวผ่าครึ่งเลย อ๋อฮะ มัน มันหนอนตรงนี้ค่ะทุกคน จะเอาไปหรือเปล่า ทำอย่างนี้เลย อืม ตัวนี้ไม่ได้ค่ะ มัน มันกินตรงกลางค่ะทุกคน เสียดายเนาะ เสียดายจริงๆ
Mm.
<gasps> เออ แต่ตรงนี้ได้อยู่ เอาแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว <laughs> ตัวนี้ทิ้ง ตากล้อง เป็นจังไหนตากล้อง นี่ ดอกใหญ่เราไม่ได้ เพราะทุกคนเขาเก็บไปแล้ว แล้วได้ดอกเล็กก็เอา สวยไหมคะอ๋อเห็ดของเรานะคะทุกคน ได้แบบแก่ๆอ่อนๆก็ปนกันไปนะคะ พี่ขุนเอา เอากาแฟกับขนมมาให้ทุกคนดู เดี๋ยว เดี๋ยวจะกินหน่อยเนาะ เดี๋ยวนางจะน้อยใจเนาะ โอ้โห ทำไมท้องฟ้าเป็นสีแดงสวยอย่างเงี้ย พี่ขุนบอกท้องฟ้าสวยจังเลย ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าแล้วค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่ม สองทุ่มสิบห้านะคะ
Game and play the fools. Don't you think that I say
ทุกคนสวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะสามทุ่มยี่สิบเพราะว่าไอมาถึงบ้านไอก็จัดการกินข้าวค่ะ จัดการอาหารแล้วกินข้าวนะคะ ดีว่ามันมีมันมีอาหารอยู่แล้ว ไอก็แค่อุ่น แล้วไอจะเอาเห็ดมาให้ดูนะคะ เห็ดขอนสนไอโอ้ยไอไปไอปีนี้นะไอ <coughs> ไปบ่ทันค่ะ ไปเจอเห็ดเถ่าแต่ว่าเถ่าปันไดก็กินได้คือเก่าเห็ดนี่นะทุกคนเฮาเอาไปต้ม ต้มแล้วมันก็สิอ่อนโอรัวค่ะกลิ่นหอมหอมทุกคน
Wanna be out of sight.
หอมอีหลีเด้
The way I look fills me with
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอันตัวที่ไอเก็บมาเมื่อวันก่อนไอต้มแล้วก็ฟรีซไว้เดี๋ยวไอสิต้มตัวนี้แหละ แล้วมื้ออื่นเนี่ยไอจะอ่าผัดผัดกะเพราใส่เนื้อจ้ะเอาไปกินอยู่ที่ทำงาน เดี๋ยวไอจะจะจัดการเห็ดตัวนี้นะมันจะมีแมงสีดำๆนะจ๊ะอยู่ตรงตรงไงที่มันเป็นกลีบๆอะค่ะทุกคน ใต้ดอกมันอะมันจะชอบมีแมงอยู่ เดี๋ยวจะจัดการมัน จะได้โบหลายดอก แต่ว่าไอคิดว่าพอ พอดีเฮ็ดกินนั่นแหละจ้ะ พอดีเฮ็ดกิน เรสเบน พี่ขุนถามว่าเฮ็ดอันยัง <coughs> มันกินได้อยู่บ่เราอะ <coughs> ไอก็เลยบอกเราว่า มันชื่อว่า honungsskivling honung ก็คือ เอ่อแปลว่า น้ำผึ้ง skivling ก็คือ เห็ดที่มันมันมีกลีบอะค่ะ เขาเรียกอะไรทุกคน เบ้าภาษาไทยก็สิ บอออกเลยเดี๋ยวนี้ว่ามันอันนี้นะนะอันที่อยู่ใต้ดอกนะที่มันเป็นเป็นกลีบกลีบร่องๆก็เอิ้นกลีบเป็นบ่คะ กลีบเนาะ <laughs> จัก เบาผิดเบาถูก <laughs> นี่ค่ะ แล้วบัดนี้เฮามาเบิ่งเห็ดเผิ่งค่ะเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งเฮานี่กะ ทุกคนมันกับมันก็หมานได้พี่ขุนบอกป้าด เธอ เธอเข้าไปแป๊บเดียวทำไมเธอได้เห็ด ก็คือตอนเข้าไปไอ้ก็รีบเก็บรีบเก็บใช่ไหมไอ้ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าตอนแรกน่ะไอ้ว่าไอ้จะไม่ถ่ายคลิปไอ้จะไม่ถ่ายคลิปเพราะว่าไอ้ดูแล้วอากาศมันเย็นๆแล้วมันก็มืดเร็วมากเลยอยู่ในป่านะมันมืดแต่คราวนี้แบบพอเดินไปแล้วยิ่งไปเจออ่ะไอ้ก็เลยแบบอดใจไม่ไหวจริงๆทุกคนเดี๋ยวไอ้จะเอาออกมาแล้วก็ไอ้ส่วนที่มันเป็นพวกเนี้ยที่ไอ้เอามาเนี่ยนะที่ไอ้เลาะๆรังผึ้งออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวไอ้ล้างแล้วไอ้ก็จะฝานฝานฝานแล้วก็เอาไปเอาไปอบ เอาไว้ตำน้ำพริกจ้ะทุกคน ใช้ได้หมดนะคะแล้วก็ ขามันเนี่ยทุกคนไออยากกินทอดอ่ะ แต่กินทีไรเนี่ยถ้ากินอาหารทอดเนี่ยจะจะชอบไอไงก็เลยว่า เดี๋ยวล้างก่อนก่อนอื่นต้องขอล้างเห็ดก่อน เดี๋ยวมาดูนะคะว่าได้ขาเห็ดเยอะหรือเปล่า เห็ดมันเหมือนช็อกความเย็นนะคะทุกคนมันก็จะเป็นแบบเหมือนแกรนแกรนแข็งแข็งนะเนื้อเขาจะแข็งแข็ง นะคะ มันก็ได้ดอกน่ารักน่ารักหลายดอกอยู่ทุกคน อืม ไอ้พวกแก่ๆชราภาพเนี่ยเอาไว้เอาไว้ข้างหลังนะที่ชราภาพแล้วนะคะไอ้จะเอาดอกที่น่ารักน่ารักให้ทุกคนดูข้างหน้านี่ ดอกน่ารักน่ารัก ไม่แน่ใจว่าได้ถ่ายคลิปทุกดอกไหมเพราะว่า ก็อย่างที่บอกก็คือตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะจะถ่ายคลิปไง ทุกคน นี่ไงเห็ดไอก็ นะคะ นี่ขา อันนี้ แล้วก็ตัวนี้ที่ได้มาครึ่งดอก ครึ่งดอกก็ยังเอาเนี่ยทุกคนเห็ดเราได้ประมาณนี้นะคะวันนี้นี่นะ อืม ได้พอแกงเลยนะหม้อใหญ่เลยนะทุกคนหม้ออ่ะหม้อไซส์กลางกันแล้วกัน <laughs> ก็ เห็ดขอนสนนะคะ เราสามารถจะต้มทั้งดอกก็ได้นะคะทุกคน เห็ดชนิดนี้ปกติเนี่ยเขาจะไม่มีหนอนเจาะตรงขาอยู่แล้วนะคะคือโดยส่วนใหญ่นี่จะปลอดหนอนนะคะแต่ว่าพอดีดอกมันใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะ ตัดเนี่ยทุกคน ตัดเข้าไปแล้วก็จะรู้เลยว่าเห็ดนะมันยังอ่อนแล้วก็กรอบนะคะมันมันไม่ได้หยาบนะอย่างที่ไอบอกเพราะไอเคยไอเคยลองกินแล้วไง นะคะลองกินแล้วแบบ มันจะมีอยู่ปีหนึ่งที่ไอเก็บแก่กว่านี้อีก ไอก็เอามาต้ม อร่อยเหมือนเดิมจ้ะ เนี่ยก็จะพาดูดอกนี้ค่ะ ทุกคน ขาก็จะ เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแบบ มีความตันนะคะ ไม่ได้เขาไม่ได้เป็นรูกลวงนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคไอก็จะเอาทำอย่างนี้แหละ เดี๋ยวค่อยเอาไปล้าง ล้างแล้วก็ต้มนะคะ โอเคทุกคน ขออนุญาต ไปจัดการก่อนเนาะ เอามาให้ทุกคนดูเผื่อบางคนแบบยังไม่เคยเห็นว่าเอ้ยเห็ดขอนสนเป็นยังไง แต่อันนี้คือมันก็แก่ไปหน่อยแหละ แก่ไปนิดนึง แต่ว่า ไม่มีปัญหาค่ะ นิดเดียว แก่ไปนิดเดียว <laughs> กินได้ โอเค ตัดแค่นี้แหละ เดี๋ยวไอจะไปล้างเลย ตัวนี้ล้างสามน้ำแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไอจะเอาลงต้มจ้า ไอเปลี่ยนใจนะคะ เอาขาเห็ดเนี่ย ไอจะเอาเอาไปอบนะทุกคน คือเอาไปอบแห้ง ไม่ใช่เอาไปอบ ให้มันในเตาอบนะ เอาไปอบแห้งค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราค่อยจะเอามาทอดวันหลัง เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วไง ไอก็ คิดว่า เราใช้เครื่องอบของเราดีกว่า อบแห้ง เราจะทำประมาณนี้นะคะ ทำบางมากก็ เวลาทอดมันไม่อร่อยเท่าไหร่นะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปอบมันก็จะแห้งลงไปอีกไงทุกคน นะคะ โอเค ขออนุญาตนะคะ ไปทำต่อค่ะ มีอีกหลายขาเลยค่ะ ตัวนี้อาจจะไม่ล้างนะคะ พยายาม พยายามแบบว่าปัดฝุ่นออกให้มากที่สุดนะคะ โอเคทุกคน กลุ่มที่มันแก่ๆนะคะ ไอก็จะเอาลงไปอบค่ะทุกคน ไอก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องบางมาก นี่ค่ะ ไออบส่วนใหญ่จะเป็นไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ เราไม่ต้องอบให้แห้งมากนะคะ เพราะว่า แบบ เออเราจะเอาสมมติเราจะจะอบแล้วก็แช่ freeze ใช่ไหม พอเราไปแช่ freeze เอ่อ texture มันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง สมมุติเราออกมาจาก freeze เราก็ต้องเอาให้มันละลายใช่ไหมทุกคน แล้วก็ไปอุ่นอย่างเงี้ย มันก็เลยจะทำให้เนื้อของเห็ดเนี่ยแห้งเกินไป เพราะฉะนั้น ตอนที่เราอบเนี่ยคือเราอบเพื่อ รักษาเนื้อเห็ดนะคะ ให้เขายัง แบบไม่เจอทำลาย ไม่มีการเปลี่ยนจากเชื้อราเป็น เป็นยีสต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออนั่นแหละเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ก็อบให้มันสุกก่อนฆ่าเชื้อนะคะ แล้วรสชาติของเห็ดอบเนี่ยมันจะหวาน นะคะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ จึ๊บ บางดอกก็ยังไม่ได้ตัดนะ หนอนไหมเนี่ย โอ้โห เห็ดแบบ เห็ดปีนี้นะ โห สุดยอดเลย จะแก่จะหง่อมอะไรก็หนอนก็ไม่ค่อยมี ก็เจอบ้างแหละทุกคนแต่น้อยน้อยมากๆนะคะ ดอกนี้ก็แก่ นี่ค่ะ ไม่มีหนอน นะคะ ไม่มีหนอนเลย ครึ่ง อันนี้ขนาดนี้ก็มากินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดได้นะ อร่อยค่ะ เห็ดตัวนี้นะ อร่อยทุกส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเป็นขา ทุกคนจริง แก่ก็อแก่ก็อร่อยค่ะ <laughs> ไหนดูดอกนี้สิ ตึง โอ้โห ทุกคนดู เนี่ยค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัย เสียดายเนาะ ถ้าเลิกงานสัก ห้าโมงเย็นอย่างเงี้ย โอ้โห คงจะได้เต็มตะกร้าเลย <laughs> ไปหาเล็มเอา โอเค สำหรับตัวนี้นะคะ เราก็จะเอาไปอบค่ะทุกคน นี่ นะคะ เรามาดูเห็ดขอนสนที่ไอต้มเรียบร้อยนะคะ ไอต้มรวมทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะคะทุกคน แล้วไอก็เอาไปผ่าน้ำเย็นมาแป๊บหนึ่งค่ะ ผ่าน้ำเย็นมานะคะทุกคน สีเขาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ คือเขาก็จะมีความแบบ มีความกรุบที่ขานะ ดอกก็จะอ่อนๆ คือเห็ดนี้เขาจะมีแบบ texture เขาจะดีมากๆนะคะทุกคน เวลาเราไปทำทำกับข้าวนะคะ ทุกคน สี่ทุ่มกว่านะคะ เครื่องอบเห็ดก็กำลังหมุนอยู่นะคะ พี่ขุนเข้าไปห้องนอนแล้วนะคะ ไอก็จะมาชิมเห็ดขอนสนต้มนะคะ ก่อนที่จะเอาไปทำกับข้าววันพรุ่งนี้ไอก็จะขอชิมที่ไอต้มเสร็จก่อนนะคะ ก็ขอบคุณ พี่ๆป้าๆนะคะ ที่เป็นห่วงว่าเห็ดนี้มันมันมีอาจจะมีสารพิษตกค้างอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆนะคะ เพราะว่าไอก็กินประมาณนี้แหละทุกคน ปีหนึ่งก็ได้กินแค่นี้ประมาณนี้แหละค่ะหนึ่งถ้วย อร่อยค่ะ มีความหวานธรรมชาติด้วยนะ เออ ไม่ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย เอาอีกสักดอกหนึ่ง อร่อยค่ะ เก็บไว้เดี๋ยวไม่ได้ผัดกะเพรา ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาผ่าครึ่ง เห็ดดอกอ่อนๆนะคะ มาลุ้นกันว่าจะมีหนอนหรือเปล่า <laughs> มาจ้ะทุกคน มาลุ้นกันค่ะ ตึ้ง ได้น้อยๆ แต่ก็ขอคุณภาพ ทุกคนดูค่ะ เห็ดปีนี้ สวยงามมาก นี่ก็อีกดอกนึงค่ะ เราจะลุ้นว่ามันจะหนอนหรือเปล่านะ โอ๊ย ไม่หนอนค่ะ แต่ตัวนี้มันโดนทากกินไง ตัวนี้มีความรู้สึกว่าจะหนอน ความรู้สึกของไอนะ เฮ้ย แต่ไม่หนอนทุกคน มันเป็นแค่นิดสนิมนิดนึงตรง ตรงนี้ค่ะ อืม อันนี้หนอนไหมคะ เหมือนจะหนอนเนาะ ตันตันตัน ไม่มีหนอนเลย อุ้ย ทำไมมืออวบอย่างนี้ มือน่ากิน มือ มือเหมือนตีน ตีนไก่เลย ว้าว ตัวนี้สวยมากทุกคน โอ้ย ทำไม ทำไมเห็ดปีนี้มัน มันสวยอะ แต่ดอกเนี้ย ที่เราขุด ขุดมาจากที่มันอยู่ในร่องแล้วทีนี้มันจะมีคู่ของมันอะที่เป็นหนอน แต่ตัวนี้มันก็น่าจะหนอนแหละ เพราะมันอยู่ข้างๆกัน หนอนไหมทุกคน เฮ้ย มันไม่หนอนอะ แต่ว่ามัน มันเป็นเหมือนแบบ เหมือนใกล้จะเสียนะคะ เหมือน เหมือนมีความบวมน้ำ ช้ำน้ำ แต่ก็จะเอานะ ไอคิดว่าไอกินได้ไม่ตายแน่นอนนะคะ ตอนนี้ไอกินเห็ดทุกวันเลยทุกคน มีแต่เมนูเห็ดนะคะ ว้าว ตัวนี้คือสวยมาก ขาวจั๊วะเลยน่าเจ๊ยะ เอา นี่คือความสวยงามของเห็ดปีนี้ ตัวนี้แล้วทุกคนหนอนไหม ตัวนี้หนอนนิดหน่อยนะคะ เห็นไหมคะว่ามันมีความหนอนแทรกอยู่นะคะ นิดนึงเนาะ ตัวนี้ไอก็จะซ่อมแซมนะคะทุกคน โอเค เห็ดกลุ่มนี้ไอจะต้มนะคะทุกคน ลวกค่ะ ลวก ลวกเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่ามันจะมีกลุ่มที่แก่ๆเราอบไปแล้วนะคะ ก็ตัวนี้เราก็ลวกเอา โอเค ทุกคน ทุกคนจ๋านี่คือเห็ดต้ม ต้มห้านาทีนะคะ ขาวจั๊วะน่ากินมากเลย ไอเทน้ำออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้เย็นเนาะ แล้วเราก็จะฟรีซ ส่วนตัวนี้เป็นเห็ดอบค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวไอจะไว้ตำน้ำพริกพรุ่งนี้เลย เพราะว่าน้ำ น้ำพริกเห็ดของไอหมดแล้วนะคะ โอเคทุกคนคืนนี้ขออนุญาตไปนอนก่อนเนอะ สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ มีสองถาดนะทุกคนนะ ข้างล่างจะเยอะหน่อย ดูข้างล่าง แวบ โอเค เดี๋ยวตัวนี้เราจะอบไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะ ค่อยจะปิดเครื่องนะคะ